เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีปีใหม่ค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงมกราคมทั้งเดือนนะคะการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวกันในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะสำหรับชาวกันในเรื่องของดวงดาวในช่วงมกราคมนะคะส้มต้องบอกว่าก็จะมีดาวพฤหัสบดีนะคะที่ได้มีการย้ายกลับนะคะย้ายกลับนะคะเข้าไปสู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานของคุณคือในเรือนกัมมะซึ่งส้มต้องบอกเลยว่าเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะดาวใหญ่เนี่ยได้มีการย้ายเข้าไปสู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานถือว่าเป็นอะไรที่ปังสุดแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะให้ผลที่ดีสุดๆนะคะนอกจากว่า จะอยู่ในเรือนจะอยู่ในเรือนตัวเองอาจจะอยู่ในเรือนตัวเองอยู่ในเรือนตรงข้ามแล้วนะคะแต่การที่อยู่ในเรือนที่สิบจะส่งผลมากๆในเรื่องของเกียรติยศ ชื่อเสียงในเรื่องของการงานค่ะในเรื่องของการได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่ตั้งใจนะคะหรือว่าการงานธุรกิจได้รับการตอบรับดีมีดีลใหญ่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะซึ่งส้มต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงของการเสวยผลบุญในเรื่องของการทำงานน่ะคุณตั้งใจทำอะไรอย่างขยันหมั่นเพียรมาโดยตลอด และต้องการที่จะประสบความสำเร็จ บอกเลยว่าผลนั้นนะคะ จะมีให้คุณในเรื่องของวาสนาบารมีในเรื่องงานนะคะ บางคนเนี่ยมีชื่อเสียงเลยโด่งดังเลย ก็จะเป็นในช่วงนี้นะคะ ไปจนถึง ประมาณพฤษภาเลย เออ ประมาณพฤษภานะคะ ช่วงกลางๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยแหละนะคะ ยาวเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็แบบ คือต้องเรียกว่าเป็นช่วงตักตวงแหละนะคะ ความสุขในเรื่องของงานเนาะนะคะ ตักตวงนิดนึงโอกาสมันจะมีใหญ่ๆเข้ามา แล้วก็ ในเรื่องของดาวใหญ่อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ดาวเสาร์นะคะ อยู่คู่กับราหูในเรือนอริ เอ่อ ส้มจะบอกว่า ในเรื่องของการงานน่ะนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานน่ะ ส้มจะบอกว่า อาจจะต้องค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังนะคะ สักหน่อยในเรื่องของการที่ทำงานหนักเกินตัว ทำงานหนักเกินไป นะคะ หรือว่ามีคนมาปะทะแล้วเราปะทะตอบอันนี้ไม่ดีเลย นะคะ ก็ใช้ความขยันหมั่นเพียรในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ไม่ต้องรีบเร่งหรือเร็วเกินไปนะ ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วความสำเร็จหรือเรื่องเงินทองอ่ะมันจะเข้ามาเอง นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์มัน คือเป็นดาวใหญ่ที่ต้องอาศัยระยะเวลาในการทำ นะคะ เพราะฉะนั้นรีบเร่งเกินไปมีผลต่อสุขภาพมันจะไม่ค่อยดี นะคะ ใครที่ส้มมองว่าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ เออนะคะ งานออนไลน์ งานเทคโนโลยีต่างๆแบบนี้นะคะ เออส้มมองว่าดีมาก เกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดหรือว่าเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับแสงและเงาต่างๆเนี่ย ถือว่าดีจริงๆนะคะ มาดูในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ The World หัวกลับใบแรกนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะปิดจบอะไรบางอย่างอะ เออ คุณอยากจะปิดจบอะไรบางอย่างอะในเรื่องของการทำงานอยากปิดจบจริงๆ แต่ว่าก็ยังมีการยื้อๆไว้อยู่นะนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ อยากออก เหมือนอยากออกจาก safe zone ในเรื่องงานอะ เออ ส้มมีความรู้สึกแบบนั้นอะคุณอยากออกจาก safe zone ในเรื่องงาน แต่มีผู้ใหญ่ขอไว้ Strength นะคะ มีผู้ใหญ่ขอไว้นะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่จาก ที่ทำงาน ที่คุณอยากออกเนี่ยแหละ เขาขอไว้ให้คุณอยู่ต่อก่อน แต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมาก เพราะว่าผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณอะก็มี นะคะ เป็นชาววันอาทิตย์ชาวสิงห์ แต่ผู้ใหญ่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอะก็มีนะคะ The Hierophant หัวกลับ ชาวพฤษภ ชาววันศุกร์ นะคะ เอ่อ มองว่าเป็นชาวตุลก็ได้นะคะ คือส้มมองแบบนี้ว่า คุณจะค่อนข้างมีเรื่องที่อึดอัดกับผู้ใหญ่ที่ตัดสินบางอย่างไม่เป็นธรรมหรือว่าชวนคุณไปทำอะไรที่มันมันผิดกฎหมายหรือมันไม่ดีอะค่ะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่มันอันตรายซึ่งคุณก็อยากจะออกจากจุดนั้นแต่ว่า ผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณอะ ขอเอาไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งมันมีโอกาสเข้ามาค่ะ นะคะในระหว่างนี้นะคะที่คุณอยากจะออก จากจุดจุดเดิมเพราะ มันมีโอกาสนะคะจากเจ้านายเก่าเจ้านายเดิมนะคะ บางคนเนี่ยที่ ทำงานเอ่อฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีโอกาสใหญ่ๆเข้ามานะโดยเฉพาะในช่วงประมาณวันที่ หกนะคะหกถึงวันที่สิบนะคะ เจ้านายเก่านายจ้างเก่ามาเลยดีลใหญ่มาแน่นอนนะคะเออหรือชวนให้คุณกลับไปทำงานกับเขาก็ได้ประมาณนี้เลย นะคะ แต่ต้องเป็นนายเก่าที่แบบ เป็นคนเก่งมากๆเลยอะนะคะเป็นคนเก่งมากๆนะชาววันอาทิตย์ชาวสิงห์นะคะงานที่คุณทำได้ดีคือเอาจริงๆนะส้มมองว่าชาวกันในเดือนมกราเนี่ยเก่งงานทุกอย่างเลยเพราะว่า คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในเซฟโซนเดิมๆอีกต่อไปคุณรู้สึกว่า คุณ ไปทำงานอะไรก็ได้ถ้าเกิดไม่ไม่ ไม่เห็นใจ คนที่แบบ เขาขอให้คุณอยู่ต่อนะ คุณก็เห็นอกเห็นใจเขาอะเนาะเออถ้าเกิดเขาไม่ขอให้คุณอยู่ต่อคุณก็ไม่อยู่ต่อหรอกแต่จริงๆคือคุณมีความสามารถทำงานได้ทุกประเภท นะคะการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ นะคะหรือว่าในเรื่องของงานที่ละเอียดละออแบบผู้หญิงหรืองานที่ต้องใช้วิธีการจัดการบริหาร manage คนเยอะๆนะคะในเรื่องทรัพยากรบุคคลก็ทำได้ดีหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับ การเกษตรความละเอียดละออได้หมดเลย นะคะเออโดยเฉพาะงานที่จะต้องเป็นนายตัวเองอะนะคะคุณอาจจะอยากเปลี่ยนธุรกิจก็ได้ นะคะแต่ว่าก็อาจจะมี คนรอบข้างที่ อาจจะบอกว่า ไม่อยากให้คุณเปลี่ยนรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะมันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบแน่นอนเลยไม่เปลี่ยนองค์กรก็เปลี่ยนรูปแบบแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกจะยังกักไว้ก่อน <laughs> จะยังมีการโดนโดนห้ามโดนบอกให้หยุดนู่นนั่นนี่นะคะแต่ช่วงไม่ไหวแล้วค่ะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะของเอ่อมกรานะคะคุณจะไม่ยอมอยู่ในความเจ็บปวด นะคะคุณจะไม่ยอมแล้วการอยู่แบบเดิมๆในความเจ็บปวดเรื่องงานหรือว่าการทำธุรกิจบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มัน มันไม่ให้ผลที่ตอบแทนที่คุ้มค่ากับคุณแล้วอะการทำงานที่มันหนักเกินตัวหนักเกินไปเนี่ยคุณน่าจะตัดอะไรออกบางอย่าง นะคะเนี่ยค่ะ ธุรกิจของคุณน่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเลยนะคะ อันนี้ค่ะ สิบดาบ มันจบจริงนะ คุณยอมรับเลยนะคะ จบกับองค์กรเดิมองค์กรเก่าแบบ take action จริงๆอะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วย ขึ้นไพ่ธาตุไฟขึ้นมาด้วย ส้มมองว่ามีการ take action แน่นอน แบบคิดมาเยอะแล้วด้วย ไม่ใช่ว่า เอ่อ คิดแบบน้อยๆ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไตร่ตรอง คุณไตร่ตรองมาดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะมีการจบจริง โดยเฉพาะในช่วงประมาณ วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จบแน่นะคะ ความเจ็บปวดแบบเดิมๆเราไม่เอา เรายอมรับแล้วว่า ธุรกิจในแบบเดิม หรือองค์กรในที่เราอยู่ที่เดิม ไม่ตอบโจทย์แล้วค่ะ ไม่ตอบโจทย์แล้ว ไม่เอาแล้ว นะคะ ไม่ไหวแล้ว อืม เอ่อ แล้วคุณสามารถทำได้ดีด้วย อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมีคนคอย support นะคะ นะ เดี๋ยวจะมีคนคอย support หรือตัวคุณเองนี่แหละที่สามารถที่จะแบบใช้เสน่ห์ของตัวคุณเองเนี่ย ในการที่จะทำงานทำธุรกิจใหม่ๆ หาข้อมูลแล้วก็ทำได้ดีมากๆ ต้องบอกเลย นี่คือไพ่ของความละเอียดรอบคอบและคิดมาดีแล้ว แล้วก็เป็นไพ่เสน่ห์มากๆด้วย นะคะ เป็นไพ่ที่คุณสามารถใช้เสน่ห์นะคะ เรียกทรัพย์นะคะ ใช้ในการทำงานได้ดี นะคะ คนทำธุรกิจมีลูกค้าเข้ามาเยอะ เปลี่ยนองค์กรเจ้านงเจ้านายรักใคร คือเจอคนในแบบเดียวกันอะเจอคนเจ้าระเบียบ เจอคนที่แบบรักความ perfect แล้วมันไปด้วยกันได้ ประมาณนี้เลยนะคะ งานที่คุณทำได้ดีนะ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ศัลยกรรมก็ได้นะคะ ศัลยกรรมการผ่าตัดอะไรเงี้ย เกี่ยวกับความเป็นความตายเนี่ยทำได้นะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดละออ ละเอียดมากๆอะนะคะ แบบ ละเอียดไปในเชิง feminine เลยดีมากๆนะคะ ในเรื่องของเงินค่ะ เรื่องเงินของชาวกันนะคะ ส้มมองว่าเสียเงินไปกับอะไรบ้าง คนอายุน้อยกว่า ลูกๆหลานๆ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเยอะมากในช่วงครึ่งเดือนแรก มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชาวพฤษภนะคะ ชาววันศุกร์ มาขอหยิบยืมเงินคุณหรือว่าสร้างปัญหาในเรื่องเงินให้กับคุณได้ แล้วก็ให้ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เพศชายที่ทำให้คุณเนี่ยติดขัดในเรื่องการเงินแล้วแบบแย่มากๆได้เลย หรือว่าเขาอาจจะเป็นญาติคุณที่ป่วยหรือตัวคุณเองที่ป่วยแล้วต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้น save ในเรื่องเงินในเรื่องสุขภาพคุณไว้ด้วยนะนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ เงินกลับมาคล่องอีกครั้งหนึ่ง อ่า ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้น save ไว้ดีที่สุดนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวัง ทำงานเยอะ ทำงานหนักเกินไป การเดินทางขับรถขับราต่างๆ หรือในเรื่องของ หลังอะ ปวดเมื่อยอะ เออ หลังคอบ่าไหล่อะนะคะ เอ่อ กรดไหลย้อนนะคุณมาเยอะมากเลยอะ สุขภาพ กรดไหลย้อนนะ นะคะ แล้วก็สายตานะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภคุณมีนะ เพราะว่าขึ้นไพ่เก้าถ้วยนะคะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ผู้หญิงที่รักสวยรักงามที่อยู่ใกล้ชิดคุณและ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ผู้หญิงที่แบบ เอ่อ อายุน้อยกว่าคุณ นะคะ ร่างเล็กนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโชคที่ได้มาจากการจุดธูปของตัวคุณเองก็ได้นะคะ จุดธูปโชคลาภอะ เลขนำโชคนะคะได้ หนึ่งเจ็ดหก นะคะ หนึ่งเจ็ดหก นะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ มีอะไรจะบอก ในเรื่องของพลังงานดีๆนะคะ ไกด์ไลน์ชีวิตที่ดีนะคะ เติมพลังงานดีๆให้กับชาวกันนะ ใบแรกคือ distractions นะคะ อย่าไปฟัง สิ่งรบกวน อย่างที่บอกไปเลยเวลาคุณจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย เวลาคุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบธุรกิจต่างๆนะคะ ก็จะมีคนมาบอกว่าอย่าทำเลย หยุดเถอะอะไรอย่างนี้ มันไม่ดีหรอก ยัง ยังไม่ได้ทดลองทำเลย เนาะ ถ้าเกิดการทำของเราอ่ะ มันไม่ได้เดือดร้อนเงินทองใครอะนะ เออ นะคะ มันไม่ได้เดือดร้อนเงินทองใครอ่ะ ส้มมองว่า คุณค่อยๆทำ นะคะ ตรงเนี้ยคุณสามารถทำได้ ดูด้วยนะว่าการทำอะไรใหม่ๆเดือดร้อนใครหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครในแง่ของทรัพยากรหรือเงินทองอะไรแบบเนี้ย ส้มมองว่าคุณสามารถทำต่อได้นะ อืม ความตั้งใจจริงอะนะคะ ให้คุณฟังคนที่เขาจริงใจกับคุณ พูดอะไรที่มัน มันมีเหตุมีผลกับคุณดีกว่า ดีกว่าคนที่มาบอกว่าให้คุณหยุดหรืออย่าทำเลยนะคะ New beginnings มีจริงๆในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไพ่บอกว่า ให้คุณโอบกอดพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ ยังดีกว่าคุณแบกสิ่งเก่าไว้อะ มันเป็นเรื่องของอาจจะคน toxic หรือว่าการไปต่อที่มันไม่คุ้มทุนไม่คุ้มค่าแล้วอะค่ะ อืม ออกมาจากจุดนั้น มันก็ยังดีกว่านะคะ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ว่าออกมาจากจุดนั้นมันก็ยังดีกว่าทนอยู่ในจุดเดิมที่มันไม่โอเคเนาะ อืม self fulfilling prophecy นะ อนาคตอยู่ในมือคุณ การที่คุณอาจจะกังวลว่าการเริ่มต้นใหม่ๆมันจะดีหรือเปล่า นะคะ ทุกอย่างอยู่ในมือคุณอะถ้าคุณพร้อมที่จะ เอ่อ มองอนาคตแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณต้องประสบความสำเร็จ มันมีหนทางในการเดินไปที่คุณก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณพัฒนาตัวเองและเดินตามวิถีนั้นแล้วไม่วอกแวกไปทางอื่น คุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคิดหวังเอาไว้แน่นอน นะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาขอให้มองเห็นภาพให้ชัด แล้วก็เดินไปในเส้นทางนั้นนะคะ อย่าวอกแวก นะทุกอย่างจะโอเคนะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักอ่าเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตก็ปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็เดินสายแซบก็ไป ใครไม่เชื่อก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแต่ยอดก็ปังทุกลาย